สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเมร่อนนะคะ และรายการอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะไม่ว่าจะสายกินสายเที่ยวสายไหนก็มาสิคะวันนี้นะคะเมร่อนจะพาทุกคนมาร้านแถวเมืองทองธานี ที่นี่มีชื่อว่าร้านน้ำหวานมิลค์บาร์นะคะ เป็นร้านที่ขายพวกขนมปัง toast เครื่องดื่มนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือขนมปังที่นี่เขาทำเองด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในว่ามีอะไรให้เรากินกันบ้างตามไปเลยค่ะ ที่ร้านบิวมานะคะก็จะมีหลายอย่างให้เราเลือกถ้าเป็นขนมปังแบบแผ่นก็คือจะเริ่มต้นที่ราคาที่ 20 บาทนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะเป็นเนยน้ำตาลเนยสดสังขยา สามารถเลือกได้ หรือจะเป็นพวกขนมปังนึ่งนะคะ จะเป็นขนมปังนึ่งสังขยาคู่กับ ใบเตยนะคะ หรือว่าจะเป็น toast ก็จะมีเริ่มต้นที่ 125 บาท จะเป็น คาราเมล toast วานิลา triple ช็อกโกแลตสังขยามะพร้าวสดนะคะ หรือว่าเป็นแบบกล้วย banana นะคะ หรือว่าเครื่องดื่มเขาก็จะมีหลากหลาย มีทั้งนมเย็น มีชา มีสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็เขาบอก signature ก็คือเป็น Slurpee ชาไทยนะคะ เริ่มต้นที่ 65 บาท เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันที่ร้านน้ำหวานนะคะ ก็คือจะปิดบริการทุกวันจันทร์นะคะ แล้วก็เปิดตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลาเที่ยงถึง5 ทุ่มนะคะ ส่วนที่จอดรถก็ต้องหาแปะตามริมฟุตบาทเอานะคะ เอาเป็นโทสต์สังขยามะพร้าวสดค่ะ แล้วก็ Slurpee ชาไทยค่ะ แล้วก็ขนมปังเอาเป็นเนยสดกับน้ำตาลค่ะ ทานนี่ นอกจากเมนูที่เมร่อนบอกแล้วนะ ที่ร้านเขาจะมีขนมสำหรับกลับบ้านด้วยไม่ว่าจะเป็นคาราเมลคอนเฟกขนมปังกรอบครัวซองอบกรอบนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกขนมปังมะพร้าวขนมปังแฮมมายองเนสขนมปังไส้กรอกหรือจะเป็นขนมปังแผ่นอย่างที่บอกที่ร้านนี้ขนมปังเขาทำเองนะคะ เมนูที่สั่งมาแล้วนะคะ เครื่องดื่มเมร่อนสั่งมาเป็น signature ก็คือ Slurpee ชาไทยอยู่ที่แก้วละ65 บาทนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นขนมปังนะคะ ก็คือแล้วแต่หน้าต่างๆเราเลือกได้เลยเมร่อนสั่งมาเป็นเนยกับน้ำตาลแผ่นละที่ 20 บาท และอีกเมนูหนึ่งนะคะ ชื่อว่าเมนูสังขยามะพร้าวสด toast ไอศครีมกะทินะคะ จานนี้อยู่ที่ 135 บาทค่ะ เดี๋ยวมาชิม Slurpee ชาไทย เนื้อ Slurpee นะ ละเอียดมาก หวานกำลังดี มีความเข้มของชา อร่อยมากเลยสมกับเป็น signature ของร้านค่ะ เมนูต่อไปจะเป็นขนมปังปิ้งนะคะ นี้สั่งมาหน้าเป็นหน้าเนยน้ำตาล ขนมปังนะ เขาปิ้งมาได้กรอบนอกนุ่มใน อร่อยมาก แล้วสำคัญคือขนมปังเขาทำเอง อีกอันหนึงจะเป็นโทสต์สังขยามะพร้าวสดนะคะ ไอศครีมเป็นกะทิ ไอติมมาแบบ จุกๆราดมาบนสังขยา เดี๋ยวมาชิมสังขยาก่อน แล้วเขาก็จะมีโรยถั่วมาด้วยนะ สังขยารสชาติดีอะหอมใบเตยไม่หวานมาก โทสต์นะเขาจะมีความ ฉ่ำเนยอยู่ข้างในเป็นแบบออกเค็มๆนะ กินตัดกับสังขยา ไอติมกะทิ แล้วก็มีมะพร้าวอ่อน top มาด้านบนคู่กับถั่วลิสงด้วย เข้ากันมาก อร่อยมาก ถ้าเพื่อนๆอยากหาขนมปังแบบสไตล์โฮมเมดที่เขาทำเองแบบเปิดร้านเข้ามาได้กินขนมปังหอมทั้งร้านเลยก็แวะมาได้ที่ร้านน้ำหวานนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามพวกเรารายการอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะพบกับพวกเราได้ทุกวันเสาร์เวลา 4 โมงนะคะที่ช่องไบรท์ทีวีฝากกดติดตามติดต่อแอมเมรอนสันดีกอสแฟนเพจอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something.